สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะเรามาเช็คดวงชะตามาวางแผนดวงชะตาในช่วงปักแรกกันนะคะ ซึ่งในระยะปักแรกของแต่ละลัคนาราศีนั้น ก็จะได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวหลายดวง ที่ได้ทำมุมและส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ คุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และดาวพระพฤหัสของชาวลัคนาราศีมีนในขณะนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ร่วมกันกับดาวมฤตยูค่ะในจังหวะที่ดาวใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูได้ทำการโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนสหัชชะนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะต้องพบปะผู้คน เข้าสังคมมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยขึ้น และในจังหวะครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะของดวงชะตา มาอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเสน่ห์ มีเกณฑ์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากขึ้น ถ้าเป็นเสน่ห์ในด้านความรักความใคร่นะคะ ก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าคุณเอาเสน่ห์ตรงนี้มาปรับใช้ในเรื่องของการทำงาน จะส่งผลดีอย่างมากต่อตัวคุณ การพูด การเจรจา การแสดงท่าทาง ท่าทีต่างๆ ต้องแสดงออกมาในเชิงบวก ต้องแสดงออกมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ควรก้าวร้าว ไม่ควรอีโก้สูงจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้การพบปะ การเข้าสังคม หรือการเดินทาง การเจรจาติดต่อของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะเป็นไปอย่างราบรื่น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเอ็นดู สนับสนุนและ support คุณอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนในระยะครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้คือดาวพระเกตเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะของดวงชะตา มาสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่ ซึ่งดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นอยู่แล้วนะคะ พอโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดเขาจะกระตุ้นให้เกิดความคึกคักที่ภพนั้นเรือนนั้น มาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ตัวคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา นะคะ ซึ่งโชคลาภตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโชคลาภจากการทำงาน เป็นเรื่องของความสำเร็จ ชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศก็ได้ หรือเป็นโชคลาภทางด้านการเงินก็ได้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค โชคฟลุกฟลุกนะคะ หรือว่าการค้าขายได้กำไรกำไรที่มันมากกว่าที่คุณคาดไว้ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ สมัยมองว่าในจังหวะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็มักจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงินหรือแม้แต่ด้านความรักความสัมพันธ์ด้วยนั่นเองค่ะ เรามาพิจารณาในด้านการงานกันหน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ตัวคุณจะมีความคิด ที่มีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น ตรรกะความคิดของคุณจะดูสมเหตุสมผลนะคะ คุณจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร คุณรู้ว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลัง มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีน การที่ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเท่ากับว่าคุณได้เจอผู้คนที่หลากหลาย คุณได้เรียนรู้นิสัยของผู้คนที่หลากหลาย คุณรู้ว่าใครมาแนวนี้เนี่ยเขาต้องการอะไรยังไง และคุณจะตอบสนองเขายังไง ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความชาญฉลาดอยู่ในตัวค่ะ คุณจะมีความคิด คุณจะมีการแสดงออก มีการกระทำที่เป็นภาวะของความเป็นผู้นำ และเอาอยู่ในทุกวงการ เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งของลูกน้องบริวาร หรืออยู่ในตำแหน่งของหัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชาก็ตามแต่ คือคุณรู้ว่าคุณควรจะวางตัวแบบไหน คุณควรจะวางตัวอย่างไรนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะ เรื่องของความคิดการพูดการเจรจาจะมีเสน่ห์มากๆ และคำว่าเสน่ห์ตรงนี้มันก็ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการพูดเพียงอย่างเดียว ความสะอาดนะคะ บุคลิกท่าทางของคุณเนี่ยมันจะแสดงออกถึงเสน่ห์ได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว ในจังหวะครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเกณฑ์ได้ดีลงานใหญ่ๆ หรือมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นได้รับการโปรโมท โอกาสเนี่ยจะเข้ามาหาตัวคุณมากมายให้คุณเลือก สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกโอกาสเนี่ยคุณจะต้องคว้าเอาไว้นะคะ ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนเลือกเอาโอกาสที่คุณคิดว่ามันเหมาะกับตัวคุณ ที่คุณคิดว่าคุณทำได้ดี เพราะว่าถ้าเราคว้าเอาไว้ทั้งหมดมันอาจจะเป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเกิดความเดือดร้อนก็ได้ หรือมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะกับคุณก็ได้ พอทำไปแล้วมันไม่ work มันไม่ดีประมาณนี้ก็ทำให้เราเสียเวลาเสียความรู้สึกหรือต้องพลาดโอกาสอื่นๆ เพราะฉะนั้นการที่มีโอกาสเข้ามาก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนได้พิจารณาได้ไตร่ตรองให้ดีนะคะว่าสิ่งไหนมันเหมาะกับเรา ใครที่เป็นชาวมีนและทำธุรกิจการค้านะคะ ในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมอาจจะมีความซบเซามาหน่อย มีความเงียบๆหน่อย จากเดิมที่ลูกค้าเคยเข้าเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะน้อยลงหน่อย แต่คุณก็อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ มันก็อาจจะเป็นช่วงวัฏจักรของเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ แต่ท่านใดที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เกี่ยวกับน้ำ การพูด การเจรจา ก็จะยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะ ก็ยังมีความคึกคักในแง่มุมของการทำธุรกิจอยู่ แต่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องรอบคอบเกี่ยวกับการวางแผนงานนะคะ เพราะบางทีอะไรก็ตามที่มันเข้ามาขัดจังหวะทำให้แผนงานของคุณมันเสียไปเนี่ย ตัวคุณจะหงุดหงิดแล้วก็หัวเสียได้ง่ายมากๆ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนต้องวางแผนงานให้ดี เพราะถ้ามันเกิดปัญหาอะไรเข้ามา คุณจะได้ปรับได้แก้ทัน ในจังหวะครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมให้คุณระมัดระวังเรื่องคนนะคะ คนที่ทำงานร่วมกันกับคุณหรือลูกค้าหัวหน้างาน ลูกน้องเพื่อนร่วมงานลักษณะนี้ค่ะ คนในทีม connection คนที่ต้องดีลงานกัน อาจจะมีบางคนที่เข้ามารับปากอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วเขาไม่ทำตามที่พูด แล้วเขากลับคำพูดประมาณนี้ค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดี และช่วงนี้อย่าพยายามไว้ใจใคร อย่าพยายามไปเล่าความลับให้ใครฟังมากจนเกินไป เพราะมีเกณฑ์ที่ความลับนั้นมันจะรั่วไหล ไม่ว่าจะเป็นความลับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตามแต่นะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยระแวดระวังเรื่องคนนะคะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในด้านการเงินการทองนะคะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าชาวลัคนาราศีมีนในระยะปักแรกของเดือนกรกฎาคมเนี่ยใช้เงินมาก อาจจะมีช่วงจังหวะที่การเงินการทองของคุณติดขัดอยู่บ้างนะคะ คือมันตึงๆมืออาจจะหมุนไม่ทัน อย่างเช่นมันถึงวันที่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วแต่คุณยังจ่ายไม่ได้ อาจจะต้องขอเลื่อนเขาไปอีกสัก สองสาม วันประมาณนี้ค่ะ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรตามแผนได้ตามล็อกที่วางไว้ตามวันที่วางไว้ตามดีลที่กำหนดไว้ได้อย่างลงตัว นั่นก็หมายถึงสัญญาณของความตึงมือบางอย่างหรือการติดขัดทางการเงินนะคะและเหตุผลในแง่มุมของการติดขัดเนี่ยมันอาจจะมาจาก มีของเสียของพังที่เกิดขึ้นในจังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นรถเสียต้องซ่อม เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่อง maintenance หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชำรุดเสียหาย หรือไม่เช่นนั้นอาจจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาแทรกแซง ส่งผลทำให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์สั่นคลอนหรือติดขัดอย่างที่สมัยได้บอกไป แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะว่าดาวพระเกตซึ่งถือว่าเป็นดาวที่มีอิทธิพลอย่างแรงกล้ามากเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะคะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนทำบุญขึ้น ใครที่มีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญนะคะหรือว่าไปทำเพื่อส่วนรวมต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆนะตัวเลขที่คุณทำบุญหรือว่าอาจจะการทำบุญของคุณเนี่ยอาจจะสร้าง connection ใหม่ๆให้กับคุณลักษณะนี้ก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องกับสายบุญหรืองานส่วนรวมงานเพื่อสังคมลักษณะนี้ค่ะ มีมุมที่ดีเข้ามานะคะ ชาวมีนจะได้เงินฟลุกๆได้ลาภลอยได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยมีคนเอาของมาฝาก ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้พักผ่อนหย่อนใจได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปได้ไปในที่ที่จรรโลงใจ นะคะได้ไปเจอบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยสดใส นะคะอากาศดี มีน้ำมีต้นไม้ประมาณนี้ค่ะมันทำให้จิตใจผ่อนผ่อนคลาย แต่อย่าลืมนะคะว่ามันก็จะมีบางช่วงที่การเงินคุณตึงมือแต่คุณก็ยังต้องการสิ่งเหล่านี้มันเหมือนต้องการบางอย่างมาเยียวยาจิตใจ เรารู้แล้วว่าเงินเรามันตึงมือเรารู้แล้วว่าช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยแต่มันก็หนีไม่พ้นจริงๆอ่ะที่อยากจะทานอาหารอร่อยอยากจะไปในสถานที่ที่สวยงามมันเป็นอารมณ์ของชาวลัคนาราศีมีนเพราะตัวคุณมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวมีศิลปะมีความรักสวยรักงามอยู่ในตัวนะคะแล้วก็มีความรักสบายอยู่ในตัวด้วยนี่คือชาวลัคนาราศีมีนนะคะส่วนในแง่มุมของสุขภาพในจังหวะปักแรกของเดือนกรกฎาคมนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนดูแลเกี่ยวกับเรื่องของข้อกระดูกข้อต่อต่างๆนะคะอย่างเช่นข้อมือหัวเข่าข้อเท้าหัวไหล่ประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องของคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมมันจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆใครที่ออกกำลังกายนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือเอ็นอย่างเงี้ยเป็นไปได้หรือบางคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ให้ระมัดระวังในแง่มุมของการทำงานให้ดูแลให้ดีความปลอดภัยในการทำงานนะคะอาจจะมีลื่นล้มหกล้มหรือการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่มีความอันตรายคุณจะต้องดูแลให้ดีและศึกษาอุปกรณ์เหล่านั้นก่อนใช้งานนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวคุณ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นดึงดูดพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปพยายามทำจิตใจให้สบายให้สงบคิดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆเหล่านี้มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะ ถ้าคุณปล่อยพลังงานลบออกมาสิ่งลบๆมันก็จะดึงดูดเข้ามาสู่ตัวคุณเพราะฉะนั้นอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนใจเย็นๆแล้วก็ยิ้มแย้มอยู่เสมอไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรยิ้มไว้ก่อนนะคะคิดให้รอบคอบทำทุกอย่างด้วยความมีสติและรอบคอบสมัยก็เชื่อว่าคุณจะประสบพบเจอกับช่องทางแห่งความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ